คุณเคยคิดไหม ว่าความกลัวสามารถเรียกบางสิ่งได้จริงหรือ มหาเศรษฐีหญิงจากอเมริกา เธอบอกว่าประเทศไทยน่ากลัวหลังจากเดินทางมาถ่ายสารคดี แต่ไม่กี่วันหลังจากนั้น เธอกลับอัปโหลดคลิปที่ทำให้ทั้งโลกต้องเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเจออะไร ไม่มีใครกล้าดูคลิปนั้นจนจบ คืนนี้ ฉันจะเล่าให้คุณฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงที่พูดว่าประเทศไทยน่ากลัว ช็อก มหาเศรษฐีหญิงอเมริกันประกาศประเทศไทยน่ากลัว แต่ตอนจบกลับทำให้ทั้งโลกเงียบงัน แสงแดดยามบ่ายสะท้อนบนหลังคาวัดสีทองระยิบระยับ เสียงระฆังเบาๆดังแว่วผ่านลมร้อน เอลิซาเบธเฟลมี่มหาเศรษฐีหญิง จากนิวยอร์กยกกล้องขึ้นถ่ายภาพด้วยมือที่สั่นน้อยๆ เธอมาถึงกรุงเทพเพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตเรียบง่ายในเอเชีย แต่สิ่งที่เธอพบกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ในตรอกเล็กๆหลังตลาดเก่ากลิ่นข้าวปลา และเหงื่อคนสลับปนกัน เสียงตะโกนของแม่ค้ากับเสียงหัวเราะของเด็กๆทำให้เธอรู้สึกทั้งอบอุ่นและแปลกแยกในเวลาเดียวกัน คืนนั้นเธอเข้าพักในโรงแรมเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไฟในห้องสลัวสลัวกระพริบเหมือนจะดับ เสียงเรือหางยาวแล่นผ่านทำให้ผ้าม่านปลิวเบาๆเหมือนมีใครเดินอยู่ข้างใน เอลิซาเบธมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเงาผู้หญิงในชุดไทยยืนอยู่ตรงท่าน้ำ ผมยาวดำสนิทสะบัดตามลม แต่เมื่อเธอกระพริบตาภาพนั้นก็หายไป หัวใจของเธอเต้นแรง เสียงในห้องเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นเพียงภาพลวงตา แต่เมื่อเธอหันกลับไปที่เตียง มีดอกมะลิขาวหนึ่งดอกวางอยู่บนหมอน กลิ่นหอมลอยอ่อนๆในอากาศ เอลิซาเบธเริ่มถ่ายคลิปทันที ประเทศไทย มันน่ากลัวจริงๆ เธอพูดด้วยเสียงสั่น ทุกอย่างที่นี่ มีบางอย่างซ่อนอยู่ ขณะเธอพูด กล้องในมือสั่นเบาๆ ภาพสะท้อนในกระจกหลังเธอ ปรากฏเงาของผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิมมาก เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลมหายใจเย็นวาบพัดผ่านต้นคอ และเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเธอ เธอเห็นฉัน ใช่ไหม เอลิซาเบธสะดุ้งสุดตัว กล้องหล่นกระแทกพื้นเสียงแตกดังสะท้อนทั่วห้อง ภาพสุดท้ายในคลิปคือเธอวิ่งไปที่ประตูแต่บานประตูกลับไม่ขยับเลย เธอเคาะแรงขึ้นเรื่อยๆ เปิด ใครก็ได้เปิดที แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงระฆังวัดจากที่ไกลๆดังขึ้นช้าๆ ดวงตาเอลิซาเบธเริ่มพร่ามัว ร่างของผู้หญิงในชุดไทยค่อยๆปรากฏตรงปลายเตียง ริมฝีปากของเธอยิ้ม ช้าๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น ทำให้โลกทั้งใบต้องนิ่งเงียบ เสียงหัวเราะเบาๆดังสะท้อนอยู่ในห้องราวกับมาจากทุกทิศทาง เอลิซาเบธถอยหลังจนแผ่นหลังชนกำแพง มือของเธอสั่นจนแทบถือกล้องไม่อยู่ หญิงในชุดไทยเดินเข้ามาช้าๆ เท้าเปล่าเหยียบพื้นโดยไม่มีเสียงใดๆ แสงจากหลอดไฟที่กระพริบส่องให้เห็นใบหน้าซีดขาวของเธอ ดวงตาดำสนิทเหมือนบ่อน้ำลึกที่ไม่มีวันเห็นก้น เอลิซาเบธพยายามพูด แต่เสียงของเธอกลับติดอยู่ในลำคอ เธออยากกรีดร้องแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอไว้ หญิงในชุดไทยก้มลงมองเธอ ทำไมเธอถึงกลัวข้า เสียงนั้นเบาแต่ชัด เหมือนเสียงสะท้อนในหัวมากกว่าได้ยินด้วยหู เอลิซาเบธพยายามถอยหนีแต่ฝาผนังเย็นเยียบข้างหลังทำให้เธอรู้ว่าไม่มีทางหนี เธอเอ่ยเสียงแผ่ว คุณ คุณต้องการอะไรจากฉัน หญิงในชุดไทยค่อยๆเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลรินจากดวงตาที่ว่างเปล่า ข้าไม่ต้องการอะไรจากเจ้า ข้าเพียงอยากให้เจ้ารู้ว่า ประเทศนี้ไม่ได้มีแต่ความงาม ลมแรงพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวสะบัดอย่างรุนแรง กลิ่นดอกมะลิกลับเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก ภาพในห้องเริ่มบิดเบี้ยว ผนังและเพดานเหมือนเคลื่อนไหว เสียงสวดมนต์เบาๆดังจากที่ไกลแล้วค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นหลายสิบหลายร้อยเสียงประสานกัน เอลิซาเบธเอามือปิดหู หยุด หยุดเธอ เธอตะโกน แต่เสียงสวดกลับยิ่งชัดเจนขึ้น ทุกพยางค์เหมือนสั่นสะเทือนในอกของเธอ ภาพในกระจกเริ่มสะท้อนใบหน้าของผู้หญิงมากขึ้น ไม่ใช่แค่หนึ่งคน แต่เป็นหลายคน ใบหน้าซ้อนทับกัน ทุกคนมีดวงตาเศร้าและริมฝีปากที่ยิ้ม หญิงชุดไทยก้าวเข้าใกล้อีก เธอยื่นมือออกมาแตะกล้องในมือเอลิซาเบธ ภาพในหน้าจอกล้องแสดงใบหน้าเธอชัดเจน แต่ในห้องจริงๆ กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เอลิซาเบธหอบหายใจ น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เธอหมุนกล้องไปรอบๆห้อง แต่ทุกครั้งที่เธอหันกล้องจะจับภาพเงาดำเคลื่อนไหวผ่านผนัง ทำไม ทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉัน เธอพึมพำ หญิงชุดไทยยิ้มบางๆ เพราะเจ้ามองเห็น ในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ทันใดนั้นไฟในห้องดับวูบมืดสนิทเงียบสนิท มีเพียงเสียงเรือหางยาวลอยมาไกลๆ และเสียงน้ำกระทบฝั่ง เอลิซาเบธค่อยๆยกกล้องขึ้นอีกครั้ง แสงจากหน้าจอเล็กๆส่องให้เห็นบางสิ่งอยู่ตรงหน้า เธอซูมเข้า ใจเต้นรัว ในหน้าจอปรากฏภาพหญิงชุดไทยยืนอยู่ข้างหลังเธอเอง เธอหันกลับไป แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนนั้น เบื้องหลังคือฝูงเงาในชุดไทยนับสิบ แต่ละคนมีรอยยิ้มเหมือนกัน ยืนเรียงรายอยู่รอบห้อง เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ช้าหนักและเย็นเยียบ แสงวาบหนึ่งส่องผ่านห้อง และทุกอย่างเงียบลงทันที เช้าวันรุ่งขึ้น พนักงานโรงแรมเปิดประตูห้องของเอลิซาเบธ กล้องของเธอตกอยู่บนพื้น ไฟล์สุดท้ายในกล้องคือคลิปที่จบด้วยเสียงผู้หญิงพูดว่า ตอนนี้ เธอจะเข้าใจว่าน่ากลัวแปลว่าอะไร หลังจากวันนั้น ไม่มีใครพบเอลิซาเบธอีกเลย แต่คลิปวิดีโอของเธอกลับถูกอัปโหลดขึ้นในช่องสารคดีของเธอเอง ยอดวิวทะลุล้านในไม่กี่ชั่วโมง ทั่วโลกพูดถึงมัน แต่ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนกดอัปโหลดคลิปนั้นในตอนเช้ามืดของวันถัดมา หลังจากคลิปนั้นถูกเผยแพร่โลกทั้งโลกก็สั่นสะเทือนด้วยความสงสัยและความหวาดกลัว เสียงหายใจของเอลิซาเบธในคลิปยังคงดังสะท้อนอยู่ในหัวของผู้ชมทุกคน ไม่มีใครเข้าใจว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นคือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงการสร้างภาพหลอนเพื่อเรียกยอดวิว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก คือเสียงสุดท้ายในคลิป เสียงหัวเราะของผู้หญิงในชุดไทย หัวเราะแผ่วเบาเหมือนอยู่ข้างหูของผู้ฟัง สื่อทั่วโลกเริ่มรายงานข่าว ชื่อของเอลิซาเบธเฟลมิงถูกพูดถึงไปทุกประเทศ บางคนบอกว่าเธอหายตัวไปในแม่น้ำเจ้าพระยา บางคนเล่าว่าเห็นเธอเดินอยู่ตามตรอกเล็กๆ ในย่านเก่าของกรุงเทพ ถือกล้องไว้ในมือเหมือนกำลังถ่ายอะไรบางอย่าง รัฐบาลไทยออกแถลงการปฏิเสธว่าไม่มีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น แต่ชาวบ้านละแวกนั้นกลับเล่าตรงกันว่า ทุกคืนหลังคลิปถูกปล่อยจะมีเสียงหญิงสาว ร้องไห้ดังมาจากห้องพักเก่าที่เธอเคยอยู่ เสียงนั้นเศร้า แผ่ว แต่ชัดเจนจนทำให้คนที่ได้ยินไม่กล้านอนหลับ ในสหรัฐอเมริกาทีมงานของเอลิซาเบธพยายามติดตามสัญญาณจากโทรศัพท์ของเธอ ตำแหน่งสุดท้ายที่ระบบระบุ คือวัดร้างแห่งหนึ่งนอกกรุงเทพ วัดนั้นไม่มีอยู่ในแผนที่ใด ๆ และเมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงกลับพบเพียงซากกำแพงเก่าๆ และเศษกระจกแตก ตรงกลางวัดมีรูปปั้นผู้หญิงในชุดไทยยืนยิ้มอยู่ ฐานรูปปั้นมีป้ายเล็กๆเขียนว่าเอลิซาเบธเฟลมิง แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนสลักมันไว้ นักข่าวบางคนเริ่มขุดลึกเรื่องราวของวัดนั้น พวกเขาพบว่าที่นั่นเคยเป็นวัดที่มีการเผาศพของหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งเมื่อร้อยปีก่อน หญิงคนนั้นถูกกล่าวหาว่าใช้ไสยศาสตร์ล่อลวงคนต่างชาติให้หายตัว ก่อนจะถูกลงโทษอย่างโหดร้าย ว่ากันว่า เธอเคยสาบานไว้ก่อนตาย จะไม่มีคนต่างชาติคนใดมองประเทศไทยด้วยความดูถูก โดยไม่รู้จักความลึกลับของที่นี่ เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ สื่อทั่วโลกเริ่มนำภาพรูปปั้นนั้นมาออกอากาศ แต่สิ่งแปลกคือทุกครั้งที่กล้องถ่ายรูปปั้น ดวงตาของรูปปั้นดูเหมือนจะมองตรงไปยังคนดู และรอยยิ้มของเธอ ดูจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยทุกครั้ง หนึ่งเดือนผ่านไป ช่อง YouTube ของเอลิซาเบธยังคงออนไลน์ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้โลกทั้งใบเงียบงันอีกครั้งคือคลิปใหม่ที่ปรากฏขึ้นโดยไม่มีใครอัปโหลด ชื่อคลิปคือตอนที่สอง ความจริงของประเทศไทย ภาพเริ่มต้นด้วยเสียงเรือหางยาวแล่นผ่านแม่น้ำ จากนั้นกล้องค่อยๆหมุนไปยังใบหน้าของหญิงชุดไทยคนเดิม เธอมองตรงเข้ากล้องแล้วยิ้มช้าๆ เสียงของเอลิซาเบธดังขึ้นเบื้องหลัง แต่ฟังดูไม่เหมือนเสียงของคนมีชีวิตอีกต่อไป ฉันเข้าใจแล้ว ประเทศนี้ไม่ได้น่ากลัวเพราะความมืด แต่น่ากลัว เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความงามของมัน เสียงหัวเราะนั้นกลับมาอีกครั้ง คลิปตัดภาพไปยังวัดร้างตอนกลางคืน กล้องหมุนวนไปรอบๆจนอยู่ที่รูปปั้น และในวินาทีนั้นรูปปั้นเริ่มกระพริบตา สัญญาณภาพกระตุก ก่อนทุกอย่างดับวูบลง ผู้ชมหลายพันคนรายงานว่าหลังดูคลิปจบ โทรศัพท์ของพวกเขาร้อนจัด และหน้าจอแสดงภาพหญิงชุดไทยยืน อยู่ตรงมุมห้องของตัวเอง ไม่มีใครสามารถลบคลิปนั้นออกจากเครื่องได้ ไม่ว่าจะปิดโทรศัพท์หรือเปลี่ยนเครื่องใหม่ คลิปนั้นจะกลับมาปรากฏเสมอ พร้อมคำหนึ่งบรรทัดใต้ภาพว่า เธอจะมาดู ประเทศไทยด้วยตาของเธอเองไหม และในทุกครั้งที่มีคนกดเปิดดู ยอดวิวก็จะเพิ่มขึ้น แต่ไม่มีใครสังเกตว่าจำนวนผู้ติดตามในช่องนั้นเท่ากับจำนวนผู้ที่หายตัวไปจากทั่วโลกอย่างไร้ร่องรอยในช่วงเวลาเดียวกัน และทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยังคงมีเสียงผู้หญิง หัวเราะเบาๆลอยตามลม พร้อมกลิ่นมะลิที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน คือหนึ่งในเดือนต่อมา ลมจากแม่น้ำเจ้าพระยาเย็นจัดผิดปกติ ผู้คนในย่านเก่าริมน้ำต่างปิดประตูบ้านเร็วกว่าปกติ แม้แต่เสียงของตลาดกลางคืนที่เคยคึกคักก็เงียบสงัดอย่างน่าประหลาด ตรงริมท่าน้ำเก่าหลังวัดร้าง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อณทีนักข่าวออนไลน์จากเชียงใหม่ เขาเดินถือกล้องพร้อมขาตั้งมาด้วยใจที่เต็มไปด้วยความอยากรู้ เพราะเขาคือหนึ่งในคนที่ได้รับข้อความลึกลับจากช่องของเอลิซาเบธ ข้อความนั้นมีเพียงประโยคเดียว มาดูความจริงของฉันที่แม่น้ำคืนพระจันทร์เต็มดวง นาทีหัวเราะในตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ในใจกลับมีบางอย่างดึงดูดให้เขามาจริงๆ ตอนที่เขามาถึงตรงท่าน้ำเก่าหมอกบางๆลอยคลุมทั่วบริเวณ แสงจากดวงจันทร์สะท้อนลงบนผิวน้ำเป็นเส้นแสงสีเงินระยิบ เขาตั้งกล้องไว้แล้วเริ่มถ่าย คืนนี้ ผมจะเปิดเผยเรื่องราวของเอลิซาเบธเฟลมิง และวัดร้างที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ของประเทศไทย เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะหนาวแต่เพราะความรู้สึกประหลาดที่เริ่มก่อตัวในอก เหมือนมีใครมองเขาอยู่จากที่มืด ขณะเขากำลังพูดเสียงเรือหางยาวดังมาจากอีกฝั่งของแม่น้ำ แต่เมื่อเขามองไปกลับไม่เห็นเรือ มีเพียงคลื่นน้ำกระเพื่อมอย่างช้าๆ เขาหยุดพูด เสียงบางอย่างคล้ายเสียงเท้าเปล่า เหยียบพื้นไม้ดังแผ่วๆ อยู่ข้างหลัง นาทีหันกลับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลมพัดผ่านทำให้ผ้าม่านเก่าที่คลุมศาลาเล็กๆปลิว ภายในศาลานั้นมีรูปปั้นหญิงในชุดไทยยืนอยู่ แสงจันทร์ส่องตรงลงมาบนใบหน้าของรูปปั้น รอยยิ้มดูมีชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อ นาทีเดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าว กล้องที่เขาถืออยู่เริ่มบันทึกเสียงจังหวะหัวใจของเขาชัดเจน ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู เจ้ามาแทนที่เธอใช่ไหม นาทีสะดุ้งสุดตัว กล้องในมือแทบหล่น เขาหันขวับไปแต่รอบตัวมีเพียงความว่างเปล่าและหมอกขาวหนา แต่เมื่อเขาหันกลับไปที่รูปปั้นอีกครั้ง มันไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เขาหันซ้ายหันขวา แต่รูปปั้นหายไปเหมือนละลายไปกับอากาศ แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังมาจากทางด้านหลังอีกครั้ง ช้าๆ เป็นจังหวะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใครนะเขาตะโกน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงน้ำกระเพื่อม และกลิ่นดอกมะลิที่ลอยเข้มขึ้นทุกวินาที เขายกกล้องขึ้นถ่ายตามเสียง ภาพในหน้าจอเริ่มสั่น และสิ่งที่ปรากฏทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ หญิงในชุดไทยยืนอยู่หลังเขาเพียงไม่กี่ก้าว ใบหน้าขาวซีด ผมยาวดำเปียกเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ เธอยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับในคลิปของเอลิซาเบธ นาทีหันกลับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีก เขามองจออีกครั้ง หญิงคนนั้นยังอยู่ แต่ตอนนี้เธออยู่ใกล้ขึ้น จนเห็นรอยน้ำหยดจากปลายผมลงบนพื้น เธอต้องไม่ถ่ายต่อ เสียงเธอพูดเบาๆ สิ่งที่เธอถ่าย จะไม่มีวันหยุด นาทีพยายามปิดกล้องแต่กล้องไม่ตอบสนอง ภาพในหน้าจอเริ่มเบลอและหมุนวน เขาได้ยินเสียงหัวเราะนับสิบเสียงดังประสานกันในอากาศ เสียงหญิงสาวหลายคนซ้อนทับกัน ร้องชื่อของเขา นาที นาที เขาวิ่งหนีสุดแรง แต่หมอกหนาทึบปิดทุกทาง เสียงสวดมนต์โบราณดังขึ้นอีกครั้งเหมือนคืนที่เอลิซาเบธหายไป แต่คราวนี้เสียงนั้นฟังดูเหมือนเรียกชื่อเขาอย่างชัดเจน เจ้าคือคนต่อไป ภาพสุดท้ายจากกล้องของนาที คือภาพหญิงในชุดไทยยื่นมือมาจับเลนส์ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบรุ่งเช้าตำรวจพบเพียงกล้องของเขาที่ท่าน้ำไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีศพ แต่ในกล้องมีคลิปหนึ่งถูกบันทึกไว้ และในตอนท้ายของคลิปนั้น เสียงของเอลิซาเบธดังขึ้นอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย หลังจากวันนั้นช่อง YouTube ของเอลิซาเบธกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ชื่อช่องถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทย และในหน้าโปรไฟล์ มีรูปภาพใหม่ เป็นภาพของนาทียืนยิ้มอยู่ข้างหญิงชุดไทย ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนอัปโหลด ไม่มีใครรู้ว่ารูปนั้นถ่ายเมื่อไหร่ แต่ทุกครั้งที่มีคนเปิดดูคลิปเก่า รอยยิ้มของหญิงชุดไทยในภาพจะค่อยๆเปลี่ยน และผู้ที่เปิดดูนานเกินไป จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆมาจากลำโพงของตัวเองว่า ตอนนี้ เธอเห็นฉันแล้วใช่ไหม หลังจากภาพของนาทีปรากฏในช่อง YouTube โลกออนไลน์ก็เริ่มแตกตื่นอีกครั้ง ผู้คนจากทั่วโลกแห่เข้าไปดูคลิปใหม่ที่ถูกอัปโหลดโดยไม่ทราบผู้โพสต์ ในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิปนั้นมียอดวิวทะลุ สิบ ล้าน แต่ทุกคนที่ดู กลับพูดสิ่งเดียวกัน มันไม่เหมือนการดูคลิปทั่วไปเลย บางคนบอกว่ากล้องในโทรศัพท์ของพวกเขาเปิดขึ้นเองตอนที่ดูคลิป บางคนบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงมาจากด้านหลังทั้งที่อยู่คนเดียวในห้อง บางคนถึงกับเห็นเงาผู้หญิงในชุดไทยสะท้อนอยู่ในจอแม้จะปิดคลิปไปแล้ว โลกเริ่มตั้งคำถามว่าคลิปนี้เป็นจริงหรือเป็นคำสาป สื่อข่าวต่างประเทศพยายามติดต่อ YouTube เพื่อให้ลบช่องดังกล่าว แต่ระบบของ YouTube กลับแสดงข้อความว่าไม่สามารถลบได้ เจ้าของช่องยังใช้งานอยู่ ชื่อเจ้าของช่องในระบบเปลี่ยนไปเป็นภาษาไทยว่าเธอยังอยู่ และในแต่ละวันคลิปใหม่ๆ จะถูกอัปโหลด โดยไม่มีใครรู้ว่าใครทำ คลิปเหล่านั้นถ่ายตามสถานที่จริงในประเทศไทย ตลาดน้ำ วัดเก่า ป่าชื้น โรงแรมร้าง และริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ที่น่าขนลุกคือ ทุกคลิปจะมีเงาของคนยืนอยู่มุมภาพ บางครั้งเป็นหญิงชุดไทยคนเดิม บางครั้งเป็นเงาผู้ชายที่คล้ายนาที รอยยิ้มของพวกเขานิ่งเฉย และในตาของพวกเขา มีภาพสะท้อนของผู้ชมเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพพยายามตรวจสอบ แต่ทุกไฟล์ถูกเข้ารหัสด้วยรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้แต่การดาวน์โหลดก็ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ค้างหรือไฟดับ นักเทคโนโลยีบางคนที่พยายามแฮ็กเข้าไป รายหนึ่งบอกว่ามีบางอย่างมองตอบกลับมา และหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเข้าสู่ระบบอีกเลย ภายในประเทศไทยข่าวเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว พระในวัดหลายแห่งกล่าวว่า สิ่งนั้นไม่ใช่ผีแต่เป็นคำเตือน มีการเล่าว่าหญิงชุดไทยในคลิปคือแม่ศรีมะลิ วิญญาณเก่าแก่ที่เฝ้าแม่น้ำ เชื่อกันว่าเธอเป็นผู้ปกป้องแผ่นดินจากคนที่มองประเทศนี้ด้วยความเย้ยหยัน และใครก็ตามที่ไม่เคารพความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินไทย จะถูกพาไปดูความจริงด้วยตาตัวเอง แต่ไม่มีใครรู้ว่าความจริงนั้นคืออะไร คือหนึ่งสถานีโทรทัศน์ในสหรัฐอเมริกาจัดรายการสดเพื่อตรวจสอบตำนานแม่ศรีมะลิ ผู้ดำเนินรายการหญิงชื่อแอนนาได้เปิดคลิปสุดท้ายของเอลิซาเบธให้ผู้ชมดูพร้อมกันทั่วประเทศ ขณะออกอากาศทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งนาทีที่สามนาฬิกาสิบสี่นาที ภาพในหน้าจอกระพริบ แสงไฟในสตูดิโอเริ่มดับทีละดวง กล้องถ่ายทอดสดจับภาพแอนนาหันไปมองรอบตัวด้วยสีหน้าตื่นตกใจ เสียงผู้กำกับหลังกล้องร้องเรียกแต่ไม่มีใครขยับ ภาพถ่ายทอดสดตัดเป็นสัญญาณหาย และในวินาทีนั้นภาพสุดท้ายที่คนดูเห็นทั่วโลก คือหญิงในชุดไทยยืนอยู่ด้านหลังของแอนนา มือของเธอแตะบ่าของผู้ดำเนินรายการ และภาพก็ดับไป สถานีออกแถลงการในวันรุ่งขึ้นว่าเกิดปัญหาทางเทคนิค แต่ทุกคนในทีมงานหายตัวไปทั้งหมดยกเว้นช่างภาพคนหนึ่ง เขาให้การว่าก่อนภาพดับเขาได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า ต่างชาติยังไม่เข้าใจ ประเทศนี้ยังมีอีกหลายชั้นที่เจ้ามองไม่เห็น ไม่นานหลังจากนั้นช่อง YouTube ของเอลิซาเบธได้อัปโหลดคลิปใหม่ ชื่อคลิปคือตอนที่สามเสียงจากต่างแดน ภาพในคลิปคือเบื้องหลังการถ่ายทำของรายการนั้น มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังในพื้นหลัง และในช่วงท้าย มีภาพของแอนนายืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมข้อความภาษาไทยที่ลอยขึ้นบนหน้าจอว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ผู้ชมหลายล้านคนทั่วโลกเริ่มเชื่อว่า ใครก็ตามที่พยายามเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับช่องนี้ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน องค์กรสื่อหลายแห่งเริ่มสั่งห้ามพนักงานพูดถึงเรื่องนี้ แต่ในฟอรัมลับของนักข่าวออนไลน์ มีคนโพสต์ข้อความหนึ่งไว้เมื่อเวลา สามนาฬิกาสามสิบสามนาที ชื่อผู้โพสต์คือ นาที Returns ข้อความมีเพียงบรรทัดเดียวว่า ความจริงไม่ได้ถูกซ่อน มันแค่กำลังมองเธออยู่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มีรายงานว่าผู้คนจำนวนมากทั่วโลกฝันเห็นหญิงชุดไทย เธอยืนอยู่ริมแม่น้ำ ถือดอกมะลิในมือ และพูดเพียงประโยคเดียวก่อนหายไปในความมืด อย่ากลัวประเทศไทยเลย เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดยังไม่ถูกเปิดเผย ในคืนนั้นเองหลังจากข่าวของแอนนาเงียบหายไปจากสื่อหลักทั่วโลก เมืองกรุงเทพก็เริ่มเกิดสิ่งประหลาดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายคนอ้างว่าเห็นหญิงชุดไทยผมยาว เดินอยู่บนสะพานพระรามแปดตอนตีสาม บางคนขับรถผ่านแล้วหันไปมองกระจกหลังเห็นเธอนั่งอยู่ที่เบาะหลังเพียงเสี้ยววินาที บางคนเปิดโทรศัพท์แล้วพบข้อความภาษาไทยปรากฏขึ้นเองว่า เธอเห็นฉันหรือยัง คลิปวิดีโอในช่องของเอลิซาเบธยังคงถูกอัปโหลดอย่างต่อเนื่อง และทุกคลิปใหม่จะมียอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ตัวเลขขยับเร็วเกินกว่าที่ระบบของ YouTube จะนับทัน และทุกครั้งที่ยอดวิวแตะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คลิปนั่นจะหยุดนับ แล้วมีคลิปใหม่ปรากฏแทน คลิปใหม่ล่าสุดชื่อว่าตอนที่สี่ผู้ที่เฝ้ามอง ภาพเริ่มจากแม่น้ำเจ้าพระยาในคืนมืดมิด กล้องค่อยๆหมุนไปจนเห็นเงาคนจำนวนมากยืนเรียงกันริมตลิ่ง ทุกคนหันหน้าไปทางเดียวกัน มองตรงไปยังกล้อง ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงลม มีเพียงเสียงหัวใจเต้นช้าๆดังอยู่ในพื้นหลัง จากนั้นภาพเปลี่ยน ปรากฏใบหน้าของชายหญิงหลายชั่วชาติ อเมริกัน ญี่ปุ่น อังกฤษไทย ทุกคนมีแววตาเหมือนกันว่างเปล่า ราวกับไม่มีชีวิต นักวิเคราะห์วิดีโอพบว่าทุกใบหน้าในคลิปนั้น ตรงกับรายชื่อผู้ที่หายตัวไปหลังจากดูคลิปของเอลิซาเบธก่อนหน้านี้ ข่าวนี้ทำให้โลกออนไลน์ปั่นป่วน รัฐบาลหลายประเทศเริ่มบล็อกช่องนั้น แต่ไม่สำเร็จมันกลับเปลี่ยนลิงก์ไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ลบช่องใหม่จะปรากฏขึ้นชื่อเดิม และในโปรไฟล์จะมีภาพหญิงชุดไทยที่ยิ้มชาชาภายในประเทศไทยเอง มีพระรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อภัทร ท่านเป็นผู้รู้ทางด้านวิญญาณเก่าแก่ หลวงพ่อบอกกับลูกศิษย์ว่า สิ่งนี้ไม่ใช่ผี มันคือสัญญาเก่าแก่ระหว่างแผ่นดินกับความโลภของมนุษย์ คืนหนึ่งหลวงพ่อภัทรตัดสินใจเดินทางไปยังวัดร้างที่เอลิซาเบธเคยอยู่ เขานำเทียนหนึ่งเล่มธูปเก้าดอกและผงวิเศษที่สืบทอดมาหลายร้อยปี ลูกศิษย์สามคนติดตามไปพร้อมกล้องบันทึกภาพเพื่อพิสูจน์ความจริง ตอนเที่ยงคืน ลมเงียบสนิท แม่น้ำสงบนิ่งเหมือนกระจก แสงจันทร์เต็มดวงตกกระทบลงบนศาลาเก่าที่อยู่กลางลานวัด หลวงพ่อเริ่มจุดเทียน เสียงสวดมนต์โบราณดังขึ้นเบาๆ ลูกศิษย์ถ่ายภาพไว้ทุกขั้นตอน แต่ในจอมอนิเตอร์กลับเห็นบางสิ่งที่คนในตาเปล่าไม่เห็น มีเงาผู้หญิงยืนอยู่หลังหลวงพ่อ ผมยาวปิดหน้ามือถือดอกมะลิ และทุกครั้งที่หลวงพ่อท่องมนต์เสียงของเธอก็ท่องตาม หนึ่งในลูกศิษย์เริ่มร้องไห้ หลวงพ่อ นั่นใครอยู่ข้างหลังท่าน หลวงพ่อไม่ตอบเพียงสวดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ทันใดนั้นลมแรงพัดโบก เทียนดับวูบ และเสียงสวดหยุดลงทันที ภาพจากกล้องสั่นไหวรุนแรง มีเสียงผู้หญิงหัวเราะในความมืด เจ้าจะขับไล่สิ่งที่แผ่นดินยอมรับได้อย่างไร เมื่อแสงไฟจากกล้องกลับมา หลวงพ่อภัทรหายไป เหลือเพียงจีวรสีเหลืองที่ตกอยู่บนพื้นศาลา และดอกมะลิหนึ่งดอกวางอยู่ตรงกลาง ลูกศิษย์ทั้งสามวิ่งหนีออกมา แต่มีเพียงสองคนที่รอด อีกคนหนึ่งหายไปในหมอก และกล้องที่เขาถือไว้ ถูกอัปโหลดในช่องของเอลิซาเบธวันรุ่งขึ้น ชื่อคลิปคือตอนที่ห้าผู้ไม่เชื่อ และในตอนท้ายของคลิปนั้น เสียงของหลวงพ่อภัทรดังขึ้นแผ่วเบา สิ่งที่เราเห็น ไม่ใช่คำสาปแต่มันคือความจริงของวิญญาณที่ถูกลืม หลังจากนั้นประเทศไทยเริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดเพิ่มขึ้น กล้องวงจรปิดตามแม่น้ำจับภาพเงาผู้หญิงในชุดไทยเดินข้ามน้ำได้โดยไม่จม นักท่องเที่ยวต่างชาติรายหนึ่งอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบตอนถ่ายรูปที่วัดว่า เธออย่าดูถูกดินที่เธอเหยียบ ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก แต่นักข่าวที่รายงานเรื่องนี้ หายตัวไปก่อนที่จะออกอากาศเพียงหนึ่งวัน และเช้าวันต่อมา คลิปใหม่ปรากฏในช่องของเอลิซาเบธอีกครั้ง ชื่อว่าตอนที่หกความจริงของแผ่นดิน ภาพเริ่มจากแม่น้ำเจ้าพระยาในยามรุ่งสาง กล้องค่อยๆเคลื่อนไปยังศาลาเก่าที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ใดๆ มีรูปปั้นหญิงชุดไทยยืนอยู่ตรงกลาง ใบหน้ายิ้มแผ่วๆ และในตาของรูปปั้นสะท้อนภาพผู้ชมที่กำลังดูคลิปอยู่นั้น เสียงสุดท้ายในคลิปดังแผ่วเบาเหมือนกระซิบจากหลังหูของทุกคนที่ดู อย่ากลัวประเทศไทยเลย เพราะความกลัวของเจ้าคือสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิต หลังจากวันนั้นโลกทั้งโลกก็เริ่มเงียบ ไม่มีใครกล้าเปิดช่องนั้นอีก แต่ยอดวิวของมัน ยังคงเพิ่มขึ้นทุกวันอย่างลึกลับ และทุกครั้งที่ถึงตัวเลข เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะมีชื่อใหม่ถูกเพิ่มเข้าไปในคำอธิบายใต้คลิป ชื่อเหล่านั้น คือรายชื่อของผู้ที่เคยดูคลิปนี้จนจบ ตอนสุดท้าย เสียงสุดท้ายของแม่น้ำ รุ่งเช้าหลังจากคลิปตอนที่หกเผยแพร่ แม่น้ำเจ้าพระยาเงียบงันผิดปกติ หมอกสีขาวปกคลุมเหนือผืนน้ำราวกับผืนผ้าใหม่ ไม่มีเสียงเรือไม่มีเสียงคนไม่มีแม้แต่เสียงนก แต่ชาวบ้านริมแม่น้ำเล่าว่า เช้าวันนั้นพวกเขาเห็นหญิงในชุดไทยคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางท่าน้ำถือดอกมะลิไว้ในมือ ยิ้มอย่างสงบ ก่อนที่เธอจะค่อยๆหายไปพร้อมกับแสงแดดแรกของวัน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ช่องของเอลิซาเบธถูกปิดลงโดยอัตโนมัติ ทุกคลิปหายไปหมด เหลือเพียงวิดีโอหนึ่งเดียวชื่อว่าตอนสุดท้าย เสียงสุดท้ายของแม่น้ำ คลิปเริ่มด้วยภาพของน้ำไหลเอื่อยๆ เสียงเรือหางยาวแล่นผ่านอย่างช้า แสงเช้าส่องลงบนผิวน้ำ ทุกอย่างดูสงบกว่าที่เคย เสียงของเอลิซาเบธดังขึ้น นุ่มนวลและอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง ฉันเคยคิดว่าประเทศไทยน่ากลัว แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ความกลัวนั้นไม่ใช่คำสาป มันคือเสียงเรียกของแผ่นดินที่อยากให้เราฟังมากกว่าที่จะตัดสิน ภาพเปลี่ยนไปที่ใบหน้าของเธอ เธอสวมชุดไทยเรียบง่าย ไม่มีร่องรอยของความหวาดกลัวในดวงตาอีกต่อไป มีเพียงความสงบ เธอพูดต่อ ฉันเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ฉันเข้าใจสิ่งที่คนอื่นไม่กล้ามอง ประเทศไทยไม่ได้น่ากลัว มันเพียงซ่อนความศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่เคารพ เสียงระฆังวัดดังขึ้นจากที่ไกล เอลิซาเบธหันไปมองแม่น้ำ ยิ้มช้าๆแล้วพูดว่า ตอนนี้ ฉันจะพักแล้ว เธอวางดอกมะลิลงบนผิวน้ำ กลีบดอกค่อยๆลอยหายไปตามกระแสน้ำ ภาพค่อยๆมืดลง มีเพียงเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ก่อนจบคลิป มีข้อความภาษาไทยปรากฏขึ้นบนจอ ทุกดินแดนมีวิญญาณของมัน จงมองด้วยหัวใจ แล้วเจ้าจะไม่กลัวอีกต่อไป และนั่นคือวิดีโอสุดท้ายที่โลกได้เห็นจากช่องของเอลิซาเบธเฟลมิง ไม่มีคลิปใหม่ไม่มีเสียงกระซิบอีกต่อไป แม่น้ำเจ้าพระยากลับมาสงบ ผู้คนเริ่มลืมเรื่องราวนี้ไปทีละน้อย แต่บางคืน ในยามที่หมอกหนาและพระจันทร์เต็มดวง จะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิง หัวเราะเบาๆลอยมาตามลม พร้อมกลิ่นดอกมะลิหอมอ่อนๆ เสียงนั้นไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป มันอ่อนโยนเหมือนเสียงของผู้หญิงที่กลับบ้าน และเมื่อฟังดีๆ เสียงนั้นจะกระซิบเพียงคำเดียว ขอบคุณที่มองเห็น